ไอ้จูจูที่ไหนนี่นั่งที่ห่าง
งานนี้ มาเชือดครับ งานนี้มาเชือดเอายังอะเอาบ่เป็นเออบักพร้าวเด้อันนั้นยังอันสันข้อบักพร้าวบ่
ข้อข้าว
<laughs>
ตอน
เอ้ย
ที่มันนานมาก
จุจุจังไดแก้วอยู่ไสจุ
มันมีแก้วอยู่
เฮ้ยพระเอกเจ้าสิจุจังไดแก้วอยู่ไสเด้อ
มาอย่างว่าซั่นปาดเอาไต
เกี่ยวมาเกี่ยวมา มันสิจุให้นี่
มองกี่ห่านมันก็อยู่
ใต้หาง
ช่วงมันใต้หาง
ใส่อ่อนบ่นั่น จี้ใส่อ่อน เออสิย่างใส่อ่อนบัดนี้ เอาพี่น้อง มาครับผมสวัสดีปีใหม่ นะครับ
ย้อนหลัง
อืมไว้ย้อนหลังได้ลูกกันว่ากันนี่แล้วเริ่มปีใหม่เลยเนี่ย เริ่มวันที่หนึ่งเลยครับมื้อนี้
ของเขาเขาเข้าเขาเข้าตอนรับปีใหม่ เขาเข้ายินดีปีใหม่
ฉลองปีใหม่กันด้วยหมูหนึ่งโตพี่น้อง
หมู่บ้านมาหน่อย
เมื่อวานนี้ หมูหน่อยงัวหน่อยงัวหน่อยงัวหน่อย นะครับโอ้ทางพุ่นเพิ่นสิเอาตับหวานแล้วพุ่น ตับหวานพี่น้องตับหวาน
เกี่ยวมาเกี่ยวมา
บีมันบ่มี
ฮะ คือสิบ่มีบี
บ่ไงเด้
อืม
บ่ไงดอกทำ
อืม
มาเบิ่งตับหวาน
ก็ยังเอียแล้วสิเอาตับหวานนั่นได้บีมันเนี่ย
เอาหลุดบ่
แม่นบ่นายเอีย ตับหวานหรือไข่มัน บีแล้วนั่น
บี
ซอยตับหวานให้ว่ายังค่ำเนี่ยน่ะ
เบิดกว่ามันแต่ไข่
แล้วเก็บน่ะเอิบอยู่
เก็บมาเออ
เพิ่นเมบหลาย
นี่ขาดเด้นี่
อุ้ยมีขนาดปาด
นี่เอาดวงใหญ่นี่
ตับยังบ่
<laughs> แสดงว่าหมูเหนียวบ่
นี่นะพวกขีดมีดบ่เป็น
เออ
อืม
ขีดแล้วจะคมมัน
อืม
อยู่เฮือนคือกัน
เออ
บ่ทนแต่จะเอาลูกเกียร์
อัน
เกียร์มาให้คมแล้ว
โอ้จะมันเข้าดีครับเนาะ
แน่นี้สิเฮียน
อืม
ทับเละ
นี่นั่งที่ห้า
วางใส่หูหัวมันแม่นน่ะ
อะไรกับเขา
อืม
หวงเขาหลาย
เอานั่นซอยให้
พี่ ไว้ไว้ให้พ่อใหญ่ดอน
ปาดให้เราจักหน่อยแน่นั่นแล้วสิกินตับหวาน
เอาแล้วบ่ทาแก้วบ่ยัน
หาอยู่หาอยู่
ทาแก้วก่อน
โอ้ย
เขาไปเอาอยู่
เราสิซิมก่อนเลย
จะปาดมาก่อนนี่จะไปเอาแก้วมา
อืมเอาลองเบิ่งบาด ของแท้ได้บาดนี้
แก้มปน
เอ้ยผู้มักเนาะ
อย่าปาดหลายปานนั้นที่จะค้ำไงสิ
เจ้าสิมักขวนดีว่ามันห่วงบ่ยัน
เอา
เฮ้ยแก้วมา
เอ้ยตับหวานบาดนี้
แก้วว่าซั่นตัวอันค่อยว่า
แก้วบ่เอาได้แก้ว
เอาแก้วบ่
แก้วมาไป
เอาเอา
เอาสิลิ้นให้เดี๋ยวอย่าพึ่ง
อย่าลิ้นหลายเด้อ
หืมเอาพ่อมันแก่ข้าวนี่บ่ ห่วย <laughs> เอาลงทีบเลยดิ
เฮ็ดแล้วเนาะ
เอาแนวแก่ข้าวพี่น้อง
ไปเอาอันจะว่าผู้ใด
เอาพอ
อืมอย่ามาหือ
ตับหวาน
เดี๋ยวมึง
เฮ้ย
หัวเป็นไงหรอกทางบ่เห็นไง
<laughs>
พัดเมื่อคืนเฮือนแม่ย่องจะได้ไปปาดอันมั่วน้ำเขาอยู่
เออฮอดได้ซื้อพุ่นแล้ว
ฮอดได้ซื้อพ่อให้ความหมดแล้วที่
เรียกไปก็คือเยพัดไอ้เขียดเพิ่นว่าเฮ้ยเราบ่ไปดอกเพิ่นว่าเราบ่ฮู้เฮ็ดดอกเพิ่นว่า
เฮ้ยตับหวานพี่น้อง
อย่างนี้บ่
หึ
ร้อนนะดิ
อู้น้ำสีดเลยเลย
เราตามออกกันเนาะอย่าง
<laughs> อืม
น้ำออกอย่างเลย
ปลายน้ำ
เจ้าเจ้าสีดเขาจังไดเตี้ย
กันในใส่กันเนาะ
อู้ล่างหลอนดีคักแท้วะ
แล้วน้ำออกมาอย่างเลย
อืมซุปนี่ใส่แก่เนาะที่ซุปนี่เนาะอ่าเผาลบเผาอย่าไปวนมาพี่มาพี่มา
จะไปลงเฟซไปทางไหนนอน
มันเป็นจังไดคือสิว่าบ่ตับหัว
อืม เจ้าบ่ได้ติดตามช่องผมเว้ยฮะ
คือบ่เขาน้ำแน่
ก็เขามาที่ละมาจะเอาเขาให้อืมเอามาจะเขาให้มา
เปิดลงเฟซครับ
บ่แล้วรุ่นใน YouTube พุ่นแหล้วเขาไปเบิ่ง
เออเบิ่งในถูกล่ะบ่มี
มันบ่มีทูบบ่
มีอยู่แล้วมันบ่เห็นนะม่วนอื่นเห็นหมดอยู่
บ่
ได้ล่ะยีคือจังเฮ็ดเกี่ยวเอ้าเตาเฮามีซ้ำนี่บ่สร้างคือจังมีอันนึงบ่
ฮะ
เปลี่ยนเปลี่ยนจะไปล้างมัน
ก็กินเป็นจะหนูหน้าตัวแต่ว่าหนูผูกว่าจะเสีย
บักกะเพราเบิ่ง
แน่นี่แม่
เขาก็กินจังซี่ล่ะเอาเสียแต่จะไปล้างมันเป็นหยัง
หนูผูกกับพ่อใหญ่แต้มเนาะ
มันคือใส่ข้างเสกเกลือนั่น
<laughs> มันจังกินเขาวได้หลายอันเดี๋ยวโทรมาเด้อเออนี่ล่ะติดแล้ว ครับ ครับ เขาแล้ว
หัวล่างผู้ใหญ่มันอีก
นั่นแล้วตัวนั้นให้น้องกินน้ำไม่ได้
โอ้มันว่านั่นดอก
มีดมาแน่นั่นอ่ามันขับกล้วย
เข้มแห่งดี
ว่าคนเข้ม
เข้มแห่งดีหนูมันมาเข้มหนูคนเนี้ยมาเข้ม
เห็นตัวออกขึ้นวันเมียบ่
<laughs>
คนมันหลายเนาะ
ดูก่อนเรา
คนมันหลายก็เห็นเข้มหน่อย
เจ้าเปลี่ยนพันธุ์น่ะบ่รู้
ฮัดเห็ดไปซื่อ
ภาคไก่เราไปหาขาแบ่ขาเนี่ยพวกอิสระ
แนวใดดอก
แล้วเดี๋ยวคอยว่า
เฮ็ดแนวใด
คอยจะเป็นกระเสื่องเว้ยขาแบ่ก็ได้
เห็นอยู่นี่นั่น
เห็นไปเย็นคือแบ่บ้านเฮาเด้
มันออก
แบ่ภาคใต้คือแบ่บ้านเฮา
เน็บข้างล่าง
แบ่บ้านเฮาเป็นตะขาทิ่มหมด
มันบ่ได้ออกมา
บ่เป็นตาเลยเนาะ
ตาเด้
หนีมันไป
อืม
ก็เพราะเราว่าไปห้องก็หยอดยาเนี่ย
ฟังนี่มีหอดกี้เขาวะนี่ โอ้ไว้ไฟน่ะน้ำหมดแล้ว นะ
โอ้ยเอาน้ำมันออกนี่
เขาออกให้ซ้ำนี่เนาะ
ฝุ่นฟังฝุ่นกี้ละ ซอยละ เออ
เอา เอาลงหนีเลยเอา
อืมลงเลย
อัน โตใส่สุดมันเขาว่าคักๆกันบอกพ่อใหญ่เรื่อยเกียรติพ่อใหญ่บ่ฮู้จักว่า
นี่แหละวิธีแบบบ้านๆเฮา <laughs> เขากี้ใหม่ อืม
ปั้นกินมันสุกปั้นกินแล้วก็ไป
หางัวเบิด
ครับ
โตว่าบ่ได้
ไม่ยากแล้ว
โอ้ยมันขึ้นน่ะสอง
ไหนมื้อนี้มากินมัดมืออยู่แล้วมื้อนี้
สองเลยว่าป้า
คนนอนหลับ
อืม
บ่คือเรา
เฮากินพ่อนกัน
อืม
พระเพิ่นสันแล้วเฮาจัง
แขวว่ามีกินข้ามใหญ่เว้ย อืม ผู้มีแขวนี่เสียเปรียบผู้แขวว่ามีเด้เพราะว่าผู้เพิ่นบ่มีแขวเพิ่นเลียเลือดเลยเพิ่นกินได้เร็วกว่าเฮา
ไปหาแลน
ไปหาเครื่องหุ่นมาไว้ใน
หาเที่ยวหมุนมาทาง
อืมเห็นว่าน่ะพ่อคงยังยำอยู่เราบ่ได้ยำแล้วเราลงหมดแล้วนั่นน่ะ <laughs> อาสุวิทย์นี่ โอ้มีดคมดีเว้ยดวงนั้น
บ่คนกำลัง
คนกำลังบ่ อืม ฮะ
ต้มงัวน้อยเฮาฮ้อนเลยเด้
มาเขียด ข้างเตาก่อน อืม โอ้นี่ยางหูครับ ไหนล่ะ ฝั่งนี้คั่วเครื่องในล้างมือเนี่ย
งัวน้อยเออกินตัว กินไปเรื่อย
อืม
ๆงัวน้อยก็มันกินเห็นเบิดจริง
คันจะกินงัวใหญ่บุญล่างวืนๆมาแล้วคุณ ซุมนี้มันแข็งแรงอยู่มันลูกแลนอยู่ซุมนี้
งัวใหญ่
เออ อือย่างหูย่างหู
คันอยู่ผู้เดียวก็ยกได้อยู่ผู้เดียวก็ได้
ย่างหู
โอ้ย
โอ้เกี่ยว
มาเบรก
ตอนนี้โอ้เตามันหน่อย
ดุ้งไปแน่
เอาเลยตัว
อืม
เอาหรอ
เอาพอย่างหู
ว่าเสียว
ให้ ให้มือพิฆาตด้วยนี่บ่แม่นมือเพชรฆาตด้วยมือพิฆาต
มึงมาอย่างไรหญิง
เอาเลยมึงหัน
โอ้ในรอบ โดนเติบ ปีใหม่แล้ววะ อืม
ให้เหม็นเอาเนี่ย
บ่ได้กินโดนคิ้วฮะ บ่ได้กินโดนคิ้วอยู่บ่ มันบ่คือกินประจำเนาะ
หยิบขึ้นมาใส่นี่
แนวคนเศร้ากินแล้วมากินในคิ้วตึ๊บเลย
มาโอน
เราโทษใช่เราโทษเมื่อเราบ่เราโทษพุ่นดิ ฮะอุ้ยกินอยู่ดิ กิน
เราโทษไปยังผัดแน่
เอาเราโทษมาลิ้นเนี่ยนั่น ให้นภัสแก้ข้าวได้ไหมเว้ย
ผู้เราออกแห้งกัน
อันนี้ตั้งอยู่หัวเสานั่น
สูกินแน่
กินกำลังแสบ
นี่หยัง
บางทีได้โยมกินเหล้าโทษ
สายยางฟัง
บ่หัน
อืม
สายยางฟังรถ
กระเพาะมันตัวปาดแล้ว
มันเป็นหยังมันหยังบ่แหลก
กระเพาะหมูอ่ะพ่อ เพิ่นล่างกระเพาะหมู
ไม่วาย
บ่เป็นหยังได้เดือน
เพิ่นสิย่างแล้ว บ่คู่แขวกันดอก เอ้ย รอบแรกนี่เครื่องแก้วบัดนี้เอาเต็มเลยว่ะ
เขาก็ย่าง
อืม
เออมันมาแม่แบบอย่างมัน
ฮะ
น้ำมัน แค่แค่เดียวมันหมด
บอกผู้ได้ บอกของ
ปีดนั่นเฮาต้มไปน่ะ
ก็พ่อใหญ่หนาวัดนี่สิมา
พ่อใหญ่ไว้กินน้ำเนาะ
เพราะว่ามันบ่มามันห้องวัดไส ขางัวเป็นตูขาหมูเป็นตู
อืม งานใหญ่เนาะ หมูตัวหนึ่งงัวตัวหนึ่ง
เป็นนับเป็นนับไปด้วยไปเช่นกัน
บางอีกจักตัว
บางอีกแปด
พวดน่ะ
มาตัวก๊อบก๊อบเป็นว่า
ใหญ่ไปบ่หยังเดียว
เอาร้อนเจ้าตัว
โอ้ย ย่อให้ผู้หญ้าขึ้นซอยเพิ่น
เป็นอย่างลูกเพิ่นว่าได้สาเปลี่ยนหน้าให้มันเปลี่ยนตาหน้าเพิ่นก็เลยหล่อ
<laughs> ว่าหยังเราย่านหยางัวตาย
ก็เสียงหน้าพี่ ได้ยินเสียงดังตับตับอยู่บนมาตับตัวของเงินอยู่ปุ่นปาก
คือจะเงินเนาะ
นี่เด้ตัวใหญ่ก็อีหน้าได้
ฮะ
ตัวนั้นแหละตัวหน้าได้
โอ้ยมันบ่
ทอด
โอ้ยหน้ามันจะใส่ให้
ฝนตกเมื่อคืนเนี่ยบ่ผมเมื่อซั่น
<laughs> ฝนตก ไปนอนจังได๋คักแต่คือว่ากินหางหมูแล้วมันขึ้นอยู่นี่ หางงัวเออ
บ่เปลี่ยนเลยว่า
โอ้ยตายแล้ว พัดว่ากินหางงัวนี่เฮ้ยตึงตังเพิ่นว่า
เขาก็สะสมไว้จนตัวน้อยนั่นมันสิเอาปล่อยออกทีเดียวบ่น้อยยังดี
โอ้ยตา ตาน้องนี่บ่
เอาเบิดเมื่อเดียวเนาะบ่
ฝนตกฝนตกจนน้ำหงยังบ่หูเมียอยู่โอ้ย บ่กินแล้วแนวนี้
เอาเมื่อระบบหู มาแต่กี้บ่ทันตัวนี่เนาะ
มันสิได้ไปฮับพระแล้วครับบัดนี้พี่น้อง ฮับพระมาสันเพล สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง มื้อแลงครับผม ม่วนแท้ ไปตอนนี้บ่พ่อ ฮะ โอ้ยบ่ยากเด้ผม เลี้ยวเลย บ่เออจังจังไปก็ได้ จังมาเอื้อนเอา บายบายครับผม